เอาไว้แต่งห้องอ่ะ
เฮ้ย แล้วแต่งห้องแล้วห้องนั้นอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับแม่
ยังไง
อยู่แม่อยู่แม่
อยู่กับแม่โอเค
ครับผม
กอดเอวจ้ะกอดเอว มือเขาเลอะแล้วไงเขาก็เลยหันไปหาพี่เติ้ลนิดนึงเอาละ อุ๊ย นี่ฉันก็จะกระจีไปด้วยแล้วเนี่ย อ้าวพร้อมไหมยังลูกพร้อมไหมแฟนๆพร้อมไหมครับ มาเรามีเวลา5 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยมา เป็นยังไงเป็นยังไงตอนนี้มันเป็น
เราจะต่อยังไงนะครับพี่มีแบบไหม เป็น feel นั้นไป อ๋อ เราพับเอากล่องแกะกล่องมาพับ
มันเป็นยังไงนะตอนนี้อันนี้เหมือนเป็นเหมือนก่อสร้างบ้านอยู่นะครับเหมือนสร้างตึกอะไรบางอย่าง เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จะอยู่ไหมนั่น เฮ้อ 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 มันยังไงดีมันยังไงดี ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าเป็นตึกนะครับเป็นคอนโด มียอดมียอด ได้อยู่ได้อยู่นี่ของประดับของประดับ เออ มา ประดับตรงไหนก็ได้ที่โดนใจเราจะประดับให้กันและกันก็ได้ ไม่เคยเห็นเขาจริงจังกันขนาดนี้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมทุกคนตอนนี้คือสองหนุ่มโอ้โห อันนี้คือ challenge เพื่อเอาคะแนนบอกว่า สุดๆมา กี่นาทีแล้วครับทีมงาน2 นาทีเฮ้ยยังมีเวลายังมีเวลา ผ่านไป2 นาทีเอง ยัง <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอยู่ ปักดาวปักดาวปักดาวช่วยกันได้นะช่วยกันได้นะ เฮ้ย เหมือนเวลาเขาไปงานแต่งงานแล้วเขาตัดเค้กด้วยกันเลยอะเนาะ เสียงในหัวมันออกมาเองอะขอโทษที ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูก เอาละ เออยังไงเอาเพิ่มไหมเอาเพิ่มไหมยังมีเวลายังมีเวลา ยังเหลืออีก1 นาทีกว่ามา เราเติมได้นะเราเติมได้ สวยเลยนะเนี่ย หรือที่เหลือเราจะเอากลับบ้านก็ได้ <laughs> อุ้ยอยู่ด้วย ระวังนะลูกระวังระวัง ระวังระวังระวังเบาๆเบาๆ ได้ไหม เรียบร้อยโอ้โหกดเวลาด้วยนะครับผมและนี่คือต้นคริสต์มาสยังไม่จบยังไม่จบอีกนิดนึงครบยัง ครบยังยัง
กดแล้วครับ
และนี่คือต้นคริสต์มาสของเติ้ลเฟิร์สวัน อ่ะชมผลงานตัวเองก่อนไปลูก
เฮ้ยสวยนะ
มันได้นะ
ทำไปเล่นไป
เออจริงๆคือแบบว่านี่มีศิลปะอยู่เนี่ยคือคุณแบบว่าตอนเด็กคือเรียนแบบวิชาอา
ใช่ไหมครับ
ตอนเรียนมาครับ
ร์ตมา ใช่ไหม
ได้ครับ
เอออันนี้ขอบรรยาย